จ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pookie Dan Champa นะคะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจะเป็นต่างประเทศนะจ้า มาพบกับส้มไอ้ตำตำข้าวปุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง พบกับตำข้าวปุ้น Pookie เลยเด้อจ้า มื้อนี้กินตำข้าวปุ้นได้มื้อนี้ ลูกชาย มาเริ่มเลยพี่น้อง เบิดบ่เจ้าวะ อืม เห็ด อันนี้คือเห็ดนะทุกคน เห็ดเมืองนอกนะทุกคน เออ สดชิมน้ำก็เด้อพี่น้อง อันนี้หมูพี่น้อง หมูทอด อันนี้แคบหมู แซ่บๆเลยจ้ะ ฝนตกพี่น้อง อากาศเย็นเย็น ใส่มือคือเก้า หลง เดลิ แคบหมูพี่น้อง อมตะ หมูพานทองนะจ๊ะทุกคน ใครต้องการสั่งได้นะทุกคน มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย ของเพื่อนแฟน ผักขาวทอง อืม แซ่บ เฮ็ดมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้น แซ่บพี่น้อง อืม อืมจัดไปเลยจวดเลยพี่น้อง อืมอืม แซ่บพี่น้อง แซ่บคือเก่า อืม แซ่บ อืม แคบหมู เสียงกิน อร่อยมาก ฝนตกพี่น้อง ฝนตก แซ่บ แซ่บเหลือหลายพี่น้อง เลดิเลดิ แซ่บ กรอบ กินผักเก่งคือยายนี่เนาะ ผักที่เป็นแบบว่า เป็นอัน กินผักแล้วแข็งแรงพี่น้อง อืม ปุ๊กกี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ปุ๊กกี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ